สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งมีฐานอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนั้นได้ออกแถลงการแจ้งนะครับว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้ยิงสกัดโดรนของกองทัพอิสราเอลที่ถูกส่งบินเข้ามาข้ามชายแดนทางภาคใต้ของเลบานอนเมื่อช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเข้าสู่วันที่สองของพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามเวลาท้องถิ่นของเลบานอนนับเป็นการยิงสกัดโดรนพิฆาตของอิสราเอลที่ส่งมาโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทางภาคใต้ของเลบานอนจนตกเป็นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์นี้แถลงการดังกล่าวจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก่อให้เกิดความกังวลว่าการปะทะระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ดำเนินอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการเกิดสงครามครั้งใหม่ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์นั้นจะบานปลายจนยากเกินกว่าจะควบคุมได้กองทัพของอิสราเอลส่งรถถังพร้อมกำลังทหารประจำการชายแดนทางภาคเหนือซึ่งติดกับภาคใต้ของเลบานอนขณะที่อิสราเอลเปิดศึกด้านปะทะกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์รุนแรงมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนอกจากนั้นแล้วสื่อมวลชนหลายแห่งยังรายงานอ้างแหล่งข่าวจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้แจ้งสหรัฐว่าสหรัฐและอิสราเอลนั้นมีเวลาจนถึงรุ่งเช้าของวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อยุติการรุกรานฉนวนกาซามิเช่นนั้นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์จะเข้าสู่สงครามโดยตรงกับอิสราเอลขณะที่อัลจาซีราสื่อมวลชนนั้นก็รายงานว่าวันที่สามพฤศจิกายนทางด้านฮัสซัน นาสราเลาะห์ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มีกำหนดจะกล่าวปราศัยต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่อิสราเอลนั้นทำสงครามกับกลุ่มฮามาสและโจมตีฉนวนกาซาอย่างหนักหน่วงในขณะที่เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพอิสราเอลได้เคลื่อนรถถังพร้อมกำลังทหารอิสราเอลไปประจำการใกล้ชายแดนทางภาคเหนือของอิสราเอลที่ติดกับทางตอนใต้ของเลบานอนท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นขณะที่อิสราเอลนั้นกำลังสู้รบกับกลุ่มฮามาสและโจมตีฉนวนกาซาอย่างดุเดือดจนทำให้ชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตเกินกว่า แปดพัน ศพแล้วความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านในส่วนของเลบานอนเองนั้นก็ได้มีการแจ้งเรื่องไปยังสหประชาชาติว่าถูกทางด้านกองกำลังของอิสราเอลนั้นใช้ระเบิดฟอสฟอรัสขาวเข้าโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งแน่นอนว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นการดำเนินการที่ไม่พึงประสงค์แต่ว่าการออกมาเปิดเผยว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นจะกระโดดเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกกังวลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นอิสราเอลนั้นก็ได้เดินหน้าในการถล่มกลุ่มฮามาสและก็มีการปะทะกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์กันอยู่เป็นระลอกระลอกแต่ว่าถ้าฮิซบอลเลาะห์นั้นเนี่ยครับประกาศสนับสนุนทางด้านกลุ่มฮามาสก็จะทำให้อิสราเอลนั้นเจอศึกสองด้านทันทีในขณะที่ก่อนหน้านี้กลุ่มกบฏฮูตีที่อยู่ในเยเมนนั้นได้ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์และก็จะโจมตีอิสราเอลจนกว่าอิสราเอลนั้นจะหยุดโจมตีในฉนวนกาซานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่จะต้องเกาะติดกันอย่างเรียกว่าไม่กระพริบตาเลยทีเดียวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่หลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกว่ามันจะบานปลายรุนแรงมากยิ่งขึ้นวันนี้หลายชาตินั้นเริ่มที่จะขยับนะครับกระโดดเข้าร่วมวงสงครามในครั้งนี้แล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ